ของขลังคนธาตุดิน พลังแห่งความมั่นคงและอำนาจคุ้มครอง แนวคิดเรื่องธาตุกำเนิดประจำตัว เป็นเสาหลักในตำราไสยเวทและโหราศาสตร์โบราณ ที่สืบทอดกันมานับพันปีในวัฒนธรรมเอเชีย โดยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนที่ถือกำเนิดขึ้นมา จะมีความเชื่อมโยง และได้รับอิทธิพลจากธาตุหลักหนึ่งในสี่หรือห้าธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ และหรือว่าทอง ซึ่งกำหนดบุคลิกภาพ โชคชะตา และพลังงานที่เหมาะสมกับคนผู้นั้น ธาตุดิน เป็นธาตุแห่งความมั่นคง หนักแน่น และความยั่งยืนโดยธรรมชาติ เปรียบเสมือนพื้นดินที่เราเหยียบย่ำ หรือภูเขาสูงใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน ไม่หวั่นไหวต่อแรงพายุหรือเพลิงไฟ คนที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มธาตุดิน จึงมีพื้นฐานจิตใจที่แข็งแกร่ง มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ความเจริญก้าวหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และความยั่งยืนในชีวิต ด้วยพลังพื้นฐานดังกล่าว ของขลังที่ตรงกับธาตุดิน จึงเป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมพลังงานด้านการคุ้มครอง ป้องกันจากภยันตรายทั้งปวง และที่สำคัญคือ ช่วยเสริมฐานะและบารมี ดึงดูดความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และสร้างพลังอำนาจที่เกิดจากความน่าเชื่อถือ และความเคารพยำเกรง ไม่ใช่อำนาจที่ได้มาอย่างฉาบฉวย การบูชาของขลังธาตุดินจึงไม่ใช่แค่การขอพร แต่เป็นการผสานพลังจิตของผู้บูชาที่มีความหนักแน่น เข้ากับพลังงานจากของขลัง ทำให้ชีวิตมีรากฐานที่มั่นคง พร้อมเผชิญทุกการเปลี่ยนแปลงได้อย่างสง่างามและมีพลัง
ลักษณะนิสัยของผู้มีธาตุดิน ผู้สร้างรากฐานและที่พึ่ง คนที่เกิดภายใต้อิทธิพลของธาตุดิน มักมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นในด้านความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ พวกเขาคือผู้สร้างรากฐานของทุกสิ่งในชีวิต ความมั่นคงและอดทน พื้นฐานจิตใจมีความหนักแน่น ใช้เหตุผลนำอารมณ์ มีความสามารถในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างเป็นระบบ พวกเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง สามารถทนต่ออุปสรรคต่างๆ ได้อย่างไม่ย่อท้อ ซื่อสัตย์และเป็นที่พึ่ง ความน่าเชื่อถือคือหัวใจสำคัญของคนธาตุดิน เมื่อรับปากสิ่งใดแล้วจะทำจนสุดความสามารถ เป็นคนที่มีสัจจะและรักษาคำพูด จึงกลายเป็นที่พึ่งและไว้วางใจของคนรอบข้างอยู่เสมอ ความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ แม้จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหัน แต่เมื่อตัดสินใจและวางแผนแล้ว พวกเขาจะมีความมุ่งมั่นดุจหินผา ลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ยอมแพ้กลางคัน จึงเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างช้าๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน บารมีและอำนาจโดยธรรมชาติ พวกเขามักมีอำนาจและบารมีโดยไม่ต้องแสวงหา เพราะความมั่นคงและความน่าเชื่อถือจะดึงดูดความเคารพยำเกรงมาสู่ตนเองโดยอัตโนมัติ โดยเหตุนี้ คนธาตุดินจึงเหมาะอย่างยิ่งกับงานด้านการบริหาร เจ้าของกิจการ หรือผู้นำที่ต้องการเสริมพลังอำนาจและความน่าเชื่อถือให้โดดเด่น
ของขลังที่เหมาะกับคนธาตุดิน พลังแห่งการยึดเหนี่ยว ของขลังเหล่านี้ล้วนมีคุณลักษณะที่เชื่อมโยงกับความมั่นคง ความหนักแน่น และพลังอำนาจของธาตุดินโดยตรง หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆัง จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง คุณวิเศษ ถือเป็นสุดยอดแห่งของขลังสายพุทธคุณ ที่เน้นการเสริมความมั่นคง มั่งคั่ง ค้ำจุนดวงชะตาให้สูงส่ง เปรียบเสมือนการสร้างเสาหลักให้ชีวิต พลังธาตุดิน เสริมบารมีทางจิตใจ และอำนาจแห่งเกียรติยศ ใครมีไว้บูชา เชื่อกันว่าจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และชีวิตที่ไม่ตกต่ำ เพราะพลังงานของพระสมเด็จ คือการสร้างฐานะให้แน่นหนา สอง ท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้พิทักษ์แห่งความมั่งคั่ง คุณวิเศษ เป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์และภูติผีปีศาจ มีอำนาจเหนือทรัพย์สมบัติในโลกมนุษย์ มีคุณด้านคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้าย ภูติผีปีศาจ และเสริมอำนาจ บารมีให้เป็นที่ยำเกรง พลังธาตุดิน การบูชาท้าวเวสสุวรรณคือการอัญเชิญพลังอำนาจแห่งการปกป้อง ที่แข็งแกร่งที่สุดมาสู่ตนเอง ช่วยปัดเป่าเคราะห์ภัย และดึงดูดโชคลาภที่เป็นทรัพย์สมบัติที่มั่นคงเข้ามา สาม เหล็กไหล ของวิเศษจากธาตุโลก คุณวิเศษ ตามตำนานเชื่อว่าเป็นวัตถุธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองจากพลังงานธรรมชาติในถ้ำลึก มีคุณด้านแคล้วคลาด คงกระพัน และเสริมภูมิคุ้มกันชีวิตทั้งทางกายและจิตวิญญาณ พลังธาตุดิน เป็นธาตุโลหะที่อยู่ในกลุ่มธาตุดิน หรือโลกธาตุโดยตรง พลังของเหล็กไหลจึงเหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงทั้งกายและใจ ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้หนักแน่นเหมือนก้อนแร่ สี่. พญาเต่าเรือน เครื่องรางแห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณวิเศษ เป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน ความอดทน และความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากเต่าเดินช้าแต่มั่นคง พลังธาตุดิน เน้นการเสริมโชคลาภ ความร่ำรวย และคุ้มครองบ้านและครอบครัวให้ปลอดภัย เหมาะกับคนทำธุรกิจหรือค้าขาย เพราะเต่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และยั่งยืนในการสะสมทรัพย์สิน ห้า. พระราหูอมจันทร์ เป็นเครื่องรางที่ใช้ในการแก้เคราะห์ แก้ปีชง และปัดเป่าความทุกข์ที่เกิดจากอิทธิพลของดวงดาว พลังธาตุดิน ถึงแม้ราหูจะเกี่ยวข้องกับดวงดาว แต่ในทางไสยศาสตร์ ถือเป็นพลังงานที่ช่วยเสริมดวงชะตาให้มั่นคง โดยเฉพาะในช่วงดวงตกหรือการเปลี่ยนผ่านชีวิต ราหูจะช่วยดูดซับพลังงานด้านลบ และเปลี่ยนให้เป็นพลังบวกที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างมั่นคง
เคล็ดลับการบูชาของขลังธาตุดิน การสร้างพลังสมดุล เพื่อให้พลังงานของของขลังธาตุดินทำงานได้อย่างเต็มที่ ผู้บูชาควรยึดหลักการที่สอดคล้องกับธาตุดิน เครื่องบูชาควรบูชาด้วยธูปเก้าดอก น้ำจิตตอกระบุเวลาที่จะสวด ซึ่งเป็นการสร้างขอบเขตการบูชาให้สมบูรณ์ในรูปของพีระมิด และน้ำสะอาด ธาตุน้ำช่วยหล่อเลี้ยงธาตุดินให้สงบและมั่นคง การวางใช้ผ้าสีเหลือง น้ำตาล เป็นผ้ารองวางของขลัง เพราะสีเหล่านี้เป็นสีของธาตุดินโดยตรง ซึ่งช่วยเป็นฐานรองรับและเพิ่มพลังให้กับของขลัง การพกพาหากพกติดตัว ควรไว้ด้านซ้ายของลำตัว เช่น กระเป๋าซ้าย หรือแขวนพระด้านซ้าย ตามหลักฮวงจุ้ยบางตำราเชื่อว่า ด้านซ้ายคือด้านของการป้องกันและฐานะ ซึ่งสอดคล้องกับพลังของธาตุดิน จิตตานุภาพ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำจิตให้มั่นเหมือนภูเขา ตั้งสติและมีสมาธิขณะสวดบูชา การทำจิตให้สงบ หนักแม่นและมั่นคง จะเป็นเหมือนการจูนพลังงานของผู้บูชาให้เข้ากับพลังของธาตุดิน ทำให้ของขลังทำงานได้อย่างทรงพลัง
สรุป ความศรัทธาคือรากแก้ว ของขลังธาตุดินเปรียบเหมือน รากไม้ที่ยึดชีวิตไว้ให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสโลกภายนอก ความเชื่อและของขลังเป็นเพียงเครื่องมือภายนอก แต่พลังที่แท้จริงจะบังเกิดเมื่อใจเราหนักแน่น และมีความศรัทธาที่บริสุทธิ์ เมื่อผู้บูชามีคุณสมบัติของธาตุดิน ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ควบคู่ไปกับการบูชาที่ถูกหลัก พลังงานก็จะส่งเสริมกันอย่างเต็มที่ทำให้ของขลังธาตุดิน สามารถมอบพลังแห่งการคุ้มครองอย่างรอบด้าน และความสำเร็จที่ยั่งยืนให้แก่ชีวิตได้อย่างแท้จริง